<laughs> สวัสดีจ้ะพี่น้อง มากินข้าวนำตุ๊ข่อย ขออันนี้ซะเถาะ กินกับอีหยังล่ะติ บ่ได้เอามา โอ้ย ข้าวเลอะซะเลอะกะซ่างเถาะ กินกันเองดอก
<laughs> เขาบ่กินนำเจ้าดอก <laughs> ให้กินกับมาม่า
แจ่วปลาแดกจ้ะ แจ่วปลาแดกค่ะ แจ่วปลาแดก อันนี้มันไข่ต้มค่ะ ไข่ต้มกับหอม ข่อยสิฉีกปลาแดกบอง โอ้ ข่อยสิฉีกปลาแดก พี่น้องเอ้ย
ไม่ต้องจักอันนะ
กินข้าวกับไข่ แม่ส้นกินแล้ว แม่ส้นกินกับปิ้งหนู แม่ประพรกินกับหยังเนาะ แม่ประพรกินกับอ่อมไก่
อ่อมไก่
ข่อยคิดอยากไข่ต้ม ยายละติกินกับหยัง
อยากมาม่า ซดมาม่าฮ้อน
กินข้าวกับมาม่า
กระเทียม เทียม เทียมโทนดองแซ่บ
เทียมโทนดอง
กินแต่กี้มึง
มึงเคยเห็นบ่ เคยเห็นตาแบ่งไข่กัน มันจะลึกละโมบก็มึง <laughs> น้องข่อยบักลึก มันละโบง มันผิดกันกับเขาเรื่อย บักชายน้องหลามักย่อง จ้ำหน่อยๆ จ้ำหน่อยๆ นี่เด้อ ว่าซั่น ให้กันเบิ่งซะก่อนเด้อ
แค่มันย่องขึ้นเด้อ ย่องให้มันยอม มันก็ยอม
ทุกข์ยากหลายพี่น้อง ให้กันเบิ่งซะก่อนจั่งค่อยโมม พวกเจ้าเคยบ่ กินหลายๆ คน
คือว่าเป็นบ่ทุกข์คือเฮาเนาะ
ของเขามาม่า ดูสิปลูกผัก กินข้าว กินข้าวบัดนี้
แท็กซี่ลาวในตู้ยังนี่ล่ะ
หอมแดง 3 โล 100 แล้วตอน ทั้งกินทั้งเว้าคือเก่าเด้อจ้ะเด้อพี่น้อง ขอโทษด้วยล่ะ ได้แมงวันเด้อ
ตัวเดียวได้วนอยู่
ด่าหมาด่าแมวเด้อ เว้าเล่นเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ คุยโลดดอกจ้ะ
ผมง่ายๆ คือได้อยู่จ้ะ
นี่แม่ เขาจะให้แม่ประพร ช้อนกลาง แม่ แม่นี่ช้อนเจ้ามือว่าซั่น แม่งบ่เอามือ บ่หักเอามือกินข้าว มือจะเอาหยังเนาะ ลูกรักใกล้จะเป็นลูกซัง
หน้าที่แรกก็ฮักกัน
ไม่ได้อยู่นำกันเนี่ย บัดนี้ อันนี้ผู้หนึ่งสะอาด ผู้หนึ่งธรรมชาติบ้านนา แม่ประพรลาวสะอาดแท้ๆ เด้อ เอาคนสะอาดอยู่บ้านลาว เยี่ยมจิ๊บเด้อ อยู่บ้านกรุงเทพฯ ลาว ก็เป็นแม่บ้านเก่า ลำบากเบิดสุคนพี่น้อง สุคนลำบากเบิดสุคน บ่ อีนี่บ่ลำบาก ลำบากอยู่ไฮ่อยู่นา เรียนหนังสือจบ ม.6 เฮ็ดไฮ่นำแม่ ให้ไปโรงเรียนหาอยู่หากิน ไห้โงยโงย ก็ให้ไปกรุงเทพฯ ไห้มาบ้าน
ไปกินฮอดอีแม่กับอีพ่อ
ไห้มาบ้าน คันมันฉลาด คันมันนั่น คันมันบ่ปึก คันมันฉลาด มันเรียนเก่ง คันมันบ่โง่นี่มันไปได้เรียนได้ดีแล้ว เสียเงินส่งจบ ม.6 กลับมา
หมู่เขาเป็นครูตั้งหลาย หมู่ข่อยเป็น ผอ. เป็นครู ตะกี้เรียนจบ ม.6 ก็สูง
มันหายหาเจ้าพ่อเจ้าแม่ ตะพอน หอมนี่หอมไหมแล้วบ่กินบ่ทันเนาะ
แม่ครับ
จ้า
แม่ใส่ แม่ไล่ก่อน เดี๋ยวผมสิ
บ่ได้ไล่ดอก อัดคลิปซื่อๆ มา มา มาเว้า เอาหยังมาเว้า ขอบคุณหลายๆ จ้ะพี่น้อง <laughs> คุยธุระกับช่างไฟ